สุดยอดครับ ยังคึฮะ มันตึงคึแต๊ ต้มส้มปลาหลิมหลวงสูตรอ้ายโอนะฮะ ดอก ตึงหัวป๋านะฮะ ตึงแก้มป๋า หัวป๋า ไข่ป๋า เครื่องปรุง เครื่องเปิง สุดยอดครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวโอจะจิมสักหน่อยกันนะครับ นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ สดๆ ร้อนๆ ครับ ดอก ป๊าดโธ่ มันตึงคึครับพี่น้อง มันตึงคึแต๊นะครับ มีข่าองข่าอ่อนด้วยนะ นี่ข่าอ่อนสมุนไพรนะฮะ ซดน้ำมาเหมาะครับ โล่งคอครับ จะหอมพริกตี้เฮาแอนนะฮะ พริกเผาตี้เฮาแอน พริกจี่นะฮะ นะครับ แล้วก็หอมสมุนไพรใบมะกรูดตี้เฮาใส่ไปนะฮะ คึขนาดฮะ ขอเนื้อปลาครับ นี่ มีทั้งเก๊านะครับ หวานครับ เป็นปลาสดๆ นะฮะ หวานมากนะครับ เข้ามาใหม่ นี่ครับ ป๊าดโธ่ ไข่มันนะฮะ สุดยอดครับ พริกเผา กลิ่นมันจะธรรมชาติครับ กลิ่นมันจะพริกเผา มันจะหอมขึ้นหูดังเลยนะครับ ส่วนน้ำส้มเปรี้ยวจัดพอดีครับ สุดยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้โอก็ฝากตวย กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์นะครับ สำหรับต้มส้มปลาหลิมหลวงของเมนูของอ้ายโอเนี่ยนะฮะ ฝากติดตามตวยนะครับ ลองเอาไปเยียะกั๋นผ่อครับ อย่างคึครับ สุดยอดฮะ